สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ธรรมะกับธรรมชาติเป็นสิ่งเดียวที่อยู่คู่กันมาเสมอ สถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ แต่วันนี้แอดมินจะขอนำดอกไม้สวยๆที่มีความเกี่ยวพันกับพุทธประวัติมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ เริ่มจากต้นที่หนึ่งก็คือดอกกุ่มน้ำ เป็นไม้ต้นขนาดกลาง แผ่นใบรูปไข่ ผิวเรียบเกลี้ยง ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง เมื่อเริ่มบานมีสีเขียวอ่อน และเปลี่ยนเป็นสีขาวนวล และกลายเป็นสีเหลืองอ่อนเมื่อบานเต็มที่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ในสมัยพุทธกาลจีวรที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ครองล่างนั้น จะได้มาจากเศษผ้าที่ชาวบ้านทิ้งแล้ว เช่น ผ้าห่อศพ นำมาซักล้างให้สะอาด เย็บเป็นผืน ย้อม และให้มีใช้สอยได้เพียง3ผืนเท่านั้น ไม่รับผ้าจีวรที่คฤหัสถ์ทำถวาย ไม่มีการรบกวนผู้ใดทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงนำผ้าบังสุกุลมาจากอามกะสุสานหรือป่าช้าผีดิบ ซึ่งเป็นผ้าที่ใช้ห่อศพนางมนภาสี ไปทรงซักทำความสะอาดแล้วทรงดำริว่า เราจะพาดผ้าบังสุกุลไว้ณที่ใดหนอ ด้วยจิตศรัทธาของเหล่าพฤกษาเทวดาผู้สิงสถิตณต้นกุ่ม จึงน้อมกิ่งของตนลงต่ำเพื่อให้พุทธองค์ได้ตักผ้าบังสุกุลได้โดยสะดวก 2 ก็คือดอกปาริชาติค่ะ เพี้ยนมาจากปาริชาติหรือเรียกอีกอย่างว่าดอกทองหลาง เป็นไม้ต้นขนาดกลาง ลำต้นมีสีเทาอ่อน ตามลำต้นและกิ่งอ่อนจะมีหนามแหลมอยู่ทั่วไป ดอกสีขาวหรือสีแดงอมส้ม ออกดอกเป็นช่อขนาดใหญ่บริเวณปลายยอด เป็นดอกไม้ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพุทธประวัติกล่าวถึงดอกปริชัดหลายครั้ง อาทิเช่น หลังจากพุทธองค์เสด็จไปโปรดพระมารดา พระนางสิริมหามายา ณ ดาวดึงส์เทวโลก ได้นำดอกไม้นี้กลับมาสู่โลกมนุษย์ และอีกคราวหนึ่งในพุทธประวัติได้บันทึกไว้ว่า พระพุทธองค์เสด็จดาวดึงส์เทวโลก นำเอาผลปริชัดกลับมาเพื่อแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ปราบดาบทสามพี่น้อง แล้วเสด็จกลับโลกมนุษย์มาคอยอุรุเวลกัสสปะอยู่โรงไฟ ให้ชฎิลดาบทเห็นเป็นอัศจรรย์ รวมถึงคราวเสด็จปรินิพพาน เทวดาทั้งหลายถวายดอกปริชาติเป็นพุทธบูชาด้วย 3. ดอกบัวหลวง ดอกบัวมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนามาก โดยเฉพาะในเชิงสัญลักษณ์ อันปรากฏทั้งลักษณะตัวแทนของพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าเอง หรือความบริสุทธิ์และปัญญา ในบางครั้งก็ทำหน้าที่เสมือนสิ่งที่ปกป้องอันตรายอีกด้วย ปรากฏในพุทธประวัติตั้งแต่ก่อนการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนางสิริมหามายาผู้เป็นมารดา ทรงมีพระสุบินนิมิตว่า พระนางได้เข้าไปอยู่ในป่าหิมพานต์และพบช้างเผือกเชือกหนึ่ง ลงมาจากเขาเข้ามาหาพระนาง ชูงวงจับดอกปทุมชาติสีขาว มีกลิ่นหอม และเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติเสด็จดำเนินไปได้7ก้าวแต่ละก้าวก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับ นอกจากนั้นดอกบัวโดยเฉพาะบัวหลวง ยังปรากฏในคำสอนและเหตุการณ์อีกมากมาย หลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ คำสอนหนึ่งที่สำคัญก็คือทรงเปรียบบุคคลเป็นดอกบัวสี่เหล่า เนื่องด้วยพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั้น ยากต่อบุคคลจะรู้ เข้าใจ และปฏิบัติได้อย่างลึกซึ้งเท่ากัน และชาวพุทธเรามักจะใช้ดอกบัวบูชาพระรัตนตรัยค่ะ 4. ดอกบุนนาค เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ไม่ผลัดใบ ดอกมีกลิ่นหอม เป็นดอกเดียว ออกดอกตามซอกใบใกล้บริเวณปลายยอด กลีบดอกสีขาว4กลีบ มีเกสรเพศผู้สีเหลืองจำนวนมาก มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันหนึ่งชาวล้านนาถือว่าต้นบุนนาคเป็นต้นไม้โพธิฤกษ์คือเป็นต้นไม้ที่เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่า สุมังคละพุทธเจ้า จึงนิยมปลูกต้นบุนนาคไว้ในวัดวาอารามโดยทั่วไป นอกจากนี้ยังพบว่ามีการนำเอายอดอ่อนของบุนนาคไปเป็นเครื่องสักการะคู่กับยอดอ่อนของต้นว่า ถวายเป็นพุทธบูชาอีกด้วย รวมถึงเป็นต้นไม้มงคลที่นิยมปลูกในบริเวณวัดและบ้านเรือนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หากชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จบคลิปในวันนี้แล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ